สวัสดีค่ะ วันนี้จุ๋มจะพาพี่ๆนะคะ มาดูต้นทุเรียนสามขานะคะ ที่จุ๋มปลูกในสวนของเรานะคะ ซึ่งต้นทุเรียนสามขานี้นะคะ ทางสวนเรานะคะทำการผลิตเองนะคะ ที่พี่ๆเห็นแผลสวยแบบนี้นะคะ เพราะว่าเรานะคะทำการเสริมขานะคะ ตั้งแต่ต้นยังเล็กนะคะ เนื้อเยื่อติดกันเรียบร้อยนะคะ แล้วเราถึงมาทำการเปลี่ยนยอดนะคะ จึงทำให้ขามีขนาดที่เท่ากันและแผลสวยแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะอายุ เจ็ดถึงแปด เดือนแล้วนะคะ ต้นนี้เนาะ เดี๋ยวจุ๋มจะพาพี่ๆไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้นะคะก็ลงดินได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนแล้วนะคะ แผลจะสวยแบบนี้เลยนะคะ และขาก็เริ่มอวบๆตึงๆแบบนี้เลยค่ะ ระบบสามขาแบบนี้นะคะ ในอนาคตนะคะ จุ๋มตั้งใจให้เขากลืนเป็นต้นเดียวกันนะคะ เพื่อให้ลำต้นใหญ่และช่วยกันหากินนั่นเองค่ะ